โอเคเบรกเกตไม่มีพี่ซีดเพราะว่าพี่ซีดเข้าโรงพยาบาลนะนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกมเอ่อ Descending the Wood ซึ่งเป็น demo อยู่นะครับตอนนี้เกมนี้เนี่ยเป้าหมายของเราหลักๆก็คือเราต้องทำฟาร์ม แล้วพอตอนกลางคืนมันก็จะมีผีออกมาก็ก็ไม่รู้ว่ามันมันจะโผล่มาเป็นโอกาสนะนะโอเคไปได้เวลาแล้วเราต้องทำยังไงกันบ้างวะไอ้มีแมว
มันบอกให้เรา ปิว
ให้มันเปิดฟิลเปิดฟิลไงอะ
เนี่ยข้างนอกนี้เลย
ข้างนอกเลยเลยโอ้โหเกมเนี้ยทุกคนในใน demo เนี่ยจะเล่นกันได้สองคนนะส่วนตัวเต็มมันจะเล่นกันได้หลายคนเดี๋ยวค่อยชวนพีพีมาตอนนั้นละกันถ้าไม่ตายก่อนนะนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ตายหรอกโอเคไปเออมีแมวตรงนี้แมวจะถูกฆ่าไหมวะเนี่ย
ไม่รู้มั้ง
เออแมวสุดฮา ไปไปกันเถอะพี่พีไปกูพาพี่พีไปด้วย
<laughs> พี่พีลัง
<laughs> กลับมาเกิดกลับมาเกิดใหม่แล้วไป
ลังแมว บอกให้เราอ่านหนังสือข้างในก่อนนะ
โอเคอ่านเรื่องอะไรกูจะอุ้มเลยพี่พีไปแล้วกัน <laughs> เห็นหน้าแมวเอาไว้บัง jump scare เฮ้ยมีไอ้ใส่บังเกอร์ด้วยว่ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากูตั้งไว้ครึ่งนึงอะ <laughs> บาริเคด
<laughs>
อ้าวมาแล้วล่ะแล้วเป้าหมายคือจะให้เราปลูกผักทำเหี้ยอะไรวะ
น่าจะขายของแล้วก็เอาของไปแบบไปเอาตังค์อัปเกรดบ้านเรา
อ๋อ อ๋อไอ้เหี้ยแล้วพี่พีกูไปไหนแล้วพี่พี พี่พีกูเดินพี่พีกูเดินไปไหนแล้วโอ้ตรงนี้มีให้มาให้ใช้
<laughs> พี่พีเดิน
flashlight ด้วย
ผมพยายามปลูกมันอยู่
พยายามปลูกมันเอาลองปลูกมันดิเอาผักไล่ผีไอ้เชี่ยกู Plant and Zombie ไอ้เหี้ยนี่ Plant เกม Plant and Ghost เกมนี้มี jump scare นะผมไว้ก่อนตกใจตายนะพวกมึงอันนี้กูได้อะไรมาไม่รู้ทิ้งไว้
<laughs> เอากล่องมาจากไหน
เราสามารถเข้าไปในป่าโอ้แม่งน่ากลัวชิบหายไม่กล้าเดินไปไอ้เหี้ย
มันบอกให้เราเข้าไปนะ
แม่งน่ากลัวจัด เราต้องเข้าไปเหรอ
แต่น่ายังไม่ใช่ตอนนี้น่าต้องทำอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันให้เข้าไป
เข้าไปตอนนี้ต้องตายแน่นอนโดนหลอกตายแน่นอนมันให้มีแมวทำไมเนี่ยเอ้ยมันบอกว่า how to house animal คือเอาแมวมาอยู่ในบ้านเฉยๆอ่ะอ้าวมาแล้วหกโมงแล้ว
เริ่มแล้วบอกว่าให้หาที่หาที่ปลอดภัย
ให้หาที่หลบภัยละ เอาไปแล้วพี่ซีดกูออกไปแล้วเมื่อกี้
อะไรป๊อกป๊อกไม่รู้ปิดประตู
ใช่เหรอเมื่อกี้มีเสียงเหรอ
มีแต่ป๊อกป๊อกเคาะประตูเมื่อกี้
monitor blasting ยังไม่มีอะไรผิดปกติเปิดไฟด้านหน้าบ้านเปิดไฟซ้ายเปิดไฟขวา
โว้ โคตร โคตรสว่างเลยมันบอกว่าเปิดไฟไว้ไล่ผี
อ๋อเปิดไฟไล่ผีโอเคเราก็ปิดไว้ก่อนแล้วกันพอผีมา
อ้าวไฟดับ อ๋อพลังงานมันมีชาร์จ
อ๋อนี่ข้างบนมันมี charge warning เว้ย
เข้าไปในป่ากันไหมพวกเรา
ตอนนี้นะ
ตอนนี้เลย
เอาจัดไปดิ
ที่มีไฟฉายไหม
พี่มี
ไปด้วยกันเลย
โอ้
บรรยากาศ
โอ้
ไม่เป็นไรน่าจะปลอดภัยดี
โอ้เสียงเสียงเสียงก็ดีอ่ะ
มันบอก มันบอกว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตื่นขึ้นมา
แบเก็ตด้านหลังแบเก็ต
ไหน
ได้ป่ะ ไอ้ไอ้
ไม่ ผมไม่เห็นนะ อ๋อเห็นเนี้ยนี่
ชิบหายแล้วแบเก็ต
มองไว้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  ถ้ามองมันไม่น่าทำอะไรหรอก
เราจะต้องกลับบ้านก่อนเปล่า
มันผมผมต้องมาหาไม้อะเพื่อคราฟของเมื่อวันต่อไป
ลองลองลองตัดจากมันดูไหม
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยมันอยู่เงี้ย
ตัดตัดมันดิตัดตัดแม่งเลยไอ้เหี้ย ตัดหัวมัน
<laughs> ไม่ได้กลับบ้านดีกว่า
ไอ้แบเก็ตเดี๋ยวนะอย่าทิ้งกูไอ้เหี้ย
มองไว้มองไว้มองไว้
กูกูบอกไว้อะแล้วเรามึงอะมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังพี่
กูกูต้องถอยไปอีกเปล่า
ขวาขวาออกขวามาพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
เฮ้ย <laughs> ผีห้อยคอ
ไอ้กระพริบกระพริบเลยกระพริบเลยเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้ว
กลางคืนเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไอ้มาเร็วว้าย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
ไม่ไม่รู้พี่อยู่ไหนแล้ว
กูตายห่าแล้วกูตายห่าแน่กูตายห่าแน่ไอ้กูกูตายแน่กูตายแน่
แย่แล้วพี่บูมอยู่คนเดียวแล้วพี่ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟเรียกดูเผื่อพี่เห็น
โอ้โอ้โอ้เจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้วกระพริบเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยดันดันว้ายไอ้เหี้ยเหี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> กระโดดใส่เลย
เข้ามาปิดประตูปิดประตูด่วนเลย
ผมเปิดไฟแล้วผมเปิดไฟแล้วเปิดพลังงานแล้วใช้ไฟได้
อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวชิบหายเลยสัตว์
เอาผมเข้าไปเปิดประตูที
เปิดแล้ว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 เฮ้ยอะไรอะ
ตับไฟพี่ เอาไฟดับไฟหมดเออมันบอกว่ามีพารานอมอลอยู่ในฟาร์มเรา
ไอ้เหี้ยก็น่ากลัวเลยสัตว์
เดี๋ยวผมลองเปิดพลังงานดู
เสียงโคตรเหี้ยเล
<laughs>
ยเกมแม่งโคตรน่ากลัวเลย กลัวแล้วไอ้เหี้ยไม่มีพี่พี เฮ้ยถ้ากูอยู่กับพี่พีไม่ได้เดินไปไหนแน่โดนตลอกตายคาบ้านแน่ไอ้เหี้ยพวกกูแม่งโง่อยู่ด้วย
โอ้ยมีตัวอยู่ข้างหน้าบ้านเราเลย
เฮ้ยมาเก็ต
ใส่เลย ผมผมจะออกไปเปิดไฟพี่เต็มตัวสับสวิตช์นะ
พี่พี่สับไปแล้วพี่สับรอเลยอะ ไอ้กรีดการไหนเลยนะอีเนี่ยผ่าไล่เลย
ไล่ โอ้
ว้ายว้ายว้าย
ตีโดนตีโดนตี มันโดนไล่แล้วมันโดนไล่แล้วโอ้ไฟดับเลยดับอย่างไว
บังเกอร์นี่ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
แต่เช้าแล้วนะ เช้าแล้ว
โอ้มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอเค
โอ้โหหูอื้อเลยเป็นแล้วพี่พีตายยังอะ
ได้ น่าจะยังเนี่ย
แมวแม่งหายไปแล้ว
มันบอกว่าให้เราทำการ build workshop
บิวเวิร์กช็อปโอเค
ขัดขัดไม้อันหนึ่งอะเดี๋ยวเข้าป่าไปหาไม้
อ้าวไปด้วยดิกู
ไปด้วยกันเลยพี่เข้าป่า
ขอแค่เจอควันวิ่งทะลุควันก็จะเจอบ้านเลย เฮ้ยไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วกลับบ้านเลย กูกลับบ้านเลยไอ้เหี้ยพวกเขาหน้าเลย
<laughs> แบบหนึ่ง
กูกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ยสับสวิตช์ไฟออกก่อน ไอ้หลอกในบ้านเลย
ให้เข้าไปจำในบ้านเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วกลัวแล้ว
แบบนะ วู้
กูกลัวแล้วพอแล้ว
<laughs> สงสัยเราต้องไปหาของมันเพิ่มละ
ไป
หาไม้ตามพื้นนะพี่ดูดีๆจะมีไม้ตามพื้นหยิบไว้เอาไว้ครับ
โอ้ เข้ามาในป่าแม่งกลายเป็นอีกเกมเลย
<laughs> ต้องจำทางกลับดีๆด้วยนะ บอกว่าจะมีเอ้ย
เฮ้ยข้าวโพด
ข้าวโพดเต็มไปหมดเลยเอ้ยหลุมศพใครเนี่ยแต่ก็ไม่
วิ่งอย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ย
แต่ก็ไม่มีตัวอะไรมานะ
เพราะมันจะไม่กลางคืนบอกวะ
นั่นดิ
ไม่รู้อะเมื่อกี้ตอนเช้ามันยังมาอะไรเหี้ยหรือยัง เฮ้ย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 ตัวเหี้ยนั่นหลังไม่รู้ไม่เก็บมันวิ่งได้ด้วยมันวิ่งได้ด้วย
รีบวิ่งกลับบ้านเลยผมว่าเรามีไม้เยอะแล้ว
ไม่เก็บไม่เก็บรอกูก่อนไอ้เหี้ย
<laughs> วิ่งกลับบ้านเลย
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้วิ่ง วิ่งวิ่งตามหลังเลย
ซ้ายมือแน่นอนบ้าน
ไม่เก็บรอก่อนกูจะตายไม่ได้ไอ้พี่เหมือนรู้สึกใครจะตามหลังมาตลอดเวลาเลย
เออ นั่นดิเหมือนมีคนตามหลัง
นี่บ้านนี่บ้านปะ
นี่ในบ้านบ้านบ้าน
เออบ้านเจอบ้านแล้วโอ้ไอ้เหี้ย เฮ้ย เราสามารถอัปเกรดไม้มันเป็นขั้นสองได้ด้วย
เฮ้ย
ที่ไม้ขั้นสามอ้าวมาดิไอ้เหี้ยการป้องกันระดับสูงสุดแล้วพีพีอยู่ไหนแล้วพีพีหายไปแล้วตายแล้วหรอมั้ง
หาพี่พีหาหาพี่พีกลับมาเลย พี่พีอยู่ไหน
ก็ พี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 อยู่โรงพยาบาลเฮ้ยห้องมันเข้าการ mobile suit
เฮ้ยไม่มีอะไรเข้าไปได้เลยแม้กระทั่งเพื่อน
คงจะไม่มี jump scare ผ่าน ผ่านหน้าจอหรอกนะคงจะไม่ตลกขนาดนั้นหรอกนะ
อาจจะฮาก็ได้นะผมว่า
<laughs> บอกกูสิว่าจะไม่ตลกไอ้เหี้ยตอนแรกคุยกันไว้อะทุกคนว่าเออพี่ผมไปลองเล่นมาแล้วคืนแรกไม่เจออะไรเลยไอ้เหี้ยกูคืนแรกจัดเต็มเลยคืนแรกกูหลายตัวเลยเฮ้ยมาแล้ว
เอ๊ะมิดไนท์
นี่แหละช่วงนี้แหละไปเก็ต แม่งเล่นพวกกูแน่ มาแล้วมาแล้วไปเก็ตสายบ้านไปเก็ต
ปึ๊บ ปิดก่อนเฮ้ย
เว้ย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 
มันเคาะมันเคาะมันเคาะ
ว้ายหยุดนะ
โอ้ยมันเคาะแบบแทบพังเลย
ไอ้เหี้ย หยุด
เอาพังแล้วเต็มตัวเลยพี่มันพร้อมแล้ว เอาไฟดับด้วย
เฮ้ยไม่เห็นจะกันได้เลยวะโอ้ยเหี้ยน่ากลัวสัตว์ เฮ้ย
แย่แล้ว
เฮ้ยคอคอโอ้ยมันคอรัวเลยหยุดนะหยุดคอนะ อ้าวเข้ามาไม่ได้นะสิพวกมึงอ่ะ อืม อืมไม่ไหมอ่ะ <laughs> ไปเก็ตเอาปินโนเออเล่น
เป็นตัว
เล่น
มันเล็กใจมัน
เล่นเล่นเจ้าลูโน่เจ้าบาน่าไปเก็ต <laughs> เฮ้ยไล่ผีเลย
เดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงตัวเองออกไป
ไอ้
ผมจะลองเสี่ยงตัวเองไปเปิดไฟ
ไปเก็ตระวังนะ
โอ้ ไฟเน่า โอ้ no ไม่เข้าแล้ว
เฮ้ย เอาทำไงอ่ะทำไงเอาเอาดิไอ้เหี้ยพวกกูมีจอกั้นอยู่ไอ้สัตว์กูวางแผนเอาไว้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย อ้าวไฟดับอีกแล้วเพิ่งมาเพิ่งไฟเพิ่งมาก็ไปอีกแล้ว
ไอ้ยังไม่โหดเกมโหดเกินไปแล้วพอเถอะ
กดกดเล่นเลย
ไม่เก็ตด้านหลังมึงมันเข้ามา
ไอตัวเนี้ยผมอยากรู้ตัว
ตัวตัวนี้ทำเหี้ยอะไรได้วะ
โอ้อย่าเข้าอย่าเข้าไปชนมันนะ
เฮ้ยมันจับสแกนรัวๆเลย
โอ้
อ้า
มันกินหมด
ว อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าวเหลือพี่บูมคนเดียวแล้ว
ผมตื่นใช่
อ้าวตื่นได้เฮ้ยไม่เกมไม่เป็นอมตะ
เที่ยวกล้องไป drop
เทค
เอาไปถ่าย
อ้าวมาแล้วไอ้เหี้ยตากล้องกู ไม่กูถ่ายหน้าพวกมึงดิไอ้สัส
เข้าไปถ่ายมันในป่าเลยมั้ย
เออ ไอ้เหี้ยไปเก็บมึงวิ่งกลับมาก่อนนี่มึงอยู่ไหนล่ะ ไอ้ นี่ไอ้ได้มา ไอ้กูได้ใบมันมาเลยกูได้ใบผีมาเลยไอ้เหี้ยกูถ่ายดีพุ่งเข้าหน้ากูเลย ไอ้สัตว์ กลัวแล้ว
พี่โดนเลยผมก็เห็น
เออแม่งแม่งดุจังวะไอ้เหี้ย
เอ้าเราเผลอขายแมวตัวเองไปเออ
อ้าวใช่เหรอ
แมวซีดไป
ไอ้พี่ซีน
เราเราขายแมวทิ้งไปแล้ว
ไอ้ของมีโดนมาส่งเลยไม่สามารถซื้อแมวคืนได้อะไรก็ขายแมวได้ตรงพี่อะไรวะ มันยาอ่อนที่หมายเกม โอเคพี่ซีดไม่อยู่เบเกตก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็เกม Descending the Wood Demo ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าน่ากลัวเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวตัวเต็มมาก็จะลองส่งให้พี่พีแล้วก็มาลองเล่นกันรับประกันได้เลยว่าน่าจะฮาแน่นอนนะจ๊ะไอ้เหี้ยแม่งเลย ก็สำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจกับมันในคลิปในจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย